เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ปรากฏการณ์ง่ายๆ ที่เราเห็นกันทุกวันอย่างไฟฟ้าสถิตเนี่ย จริง ๆ แล้วมันซ่อนความลับอะไรเกี่ยวกับแรงพื้นฐานของจักรวาลเอาไว้บ้าง วันนี้แหละเราจะมาสำรวจโลกของแรงและสนามไฟฟ้าไปพร้อม ๆ กันครับ ไอ้ปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันจนชินตาเนี่ยมันไม่ใช่มายากลอะไรเลยนะครับ แต่มันคือประตูบานแรกเลยที่จะเปิดให้เราเข้าไปทำความเข้าใจหนึ่งในแรงที่สำคัญที่สุดในจักรวาล นั่นก็คือแรงไฟฟ้า ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของสสารทั้งหมดเลยครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าประจุไฟฟ้า คือการที่เราเอาหวีไปถูๆกับผ้าเนี่ยแหละครับ มันคือการทำให้อิเล็กตรอน ซึ่งก็คืออนุภาคที่มีประจุลบเนี่ย มันกระโดดจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง พอหวีมันมีประจุไฟฟ้าไม่สมดุลปุ๊บ มันก็เลยเกิดพลังที่มองไม่เห็นขึ้นมา ที่สามารถไปดูดเศษกระดาษเล็ก ๆ ที่เป็นกลางทางไฟฟ้าได้นั่นเอง จากการทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นร้อยเป็นพันครั้งเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็เลยค้นพบว่า โห ในธรรมชาติทั้งหมดเนี่ย ประจุไฟฟ้ามันมีอยู่แค่ สอง แบบเท่านั้นเองครับ ซึ่งเราก็เรียกมันง่าย ๆ เลยว่า ประจุบวกกับประจุลบ โอเค พอเรารู้แล้วว่ามันมีประจุอยู่ สอง ชนิด คำถามต่อมาก็คือ แล้วพวกมันมีปฏิกิริยาต่อกันยังไงล่ะ กฎของมันเนี่ยต้องบอกว่าเรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ เลยครับ นั่นก็คือประจุที่เหมือนกันจะผลักกันออกไป ส่วนประจุที่ต่างกันก็จะดึงดูดเข้าหากัน ง่ายๆ แค่นี้เลย ไอ้การผลักกันดึงกันเนี่ยมันไม่ใช่แค่คอนเซปต์ลอยๆ นะครับ แต่มันคือแรงจริง ๆ ที่เราสามารถวัดค่าออกมาเป็นตัวเลขได้เลย และโชคดีมากครับที่นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบวิธีวัดความแรงของมันได้แบบเป๊ะๆเลย แล้วใครล่ะที่เป็นคนหาคำตอบ คำตอบนี้มาจากนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสครับ ชื่อว่าชาลส์โอกุสแตงเดอคูลอม ซึ่งท่านเนี่ยได้ทำการทดลองอย่างละเอียดมากๆ เพื่อไขปริศนานี้ให้ได้ ในที่สุดเขาก็ได้ค้นพบความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ที่ต้องบอกว่ามันสวยงามมาก ซึ่งทุกวันนี้เรารู้จักกันในชื่อกฎของคูลอมครับ แล้วกฎนี้แหละที่มันสามารถอธิบายแรงไฟฟ้าระหว่างประจุได้แบบสมบูรณ์แบบจริง ๆ ทีนี้กฎของคูลอมเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง หลักๆ เลยนะครับ มันบอกเรา สอง อย่างที่สำคัญมากๆ อย่างแรกก็คือ แรงหรือ F เนี่ยจะมากขึ้นตามขนาดของประจุหรือ คิว หนึ่ง กับ คิว สอง พูดง่ายๆก็คือยิ่งประจุใหญ่เท่าไหร่ แรงดึงหรือแรงผลักก็จะยิ่งมหาศาลขึ้นเท่านั้น แต่อย่างที่ สอง นี้น่าสนใจมากครับ คือแรงเนี่ยมันจะลดลงฮวบฮาบเลยนะ ตามระยะห่างยกกำลังสอง ซึ่งหมายความว่าแค่ประจุขยับห่างออกจากกันนิดเดียว แรงก็จะอ่อนลงอย่างรวดเร็วมากๆเลย แต่พอคิดไปคิดมา มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าแปลกใจขึ้นมานะครับ คือประจุตัวหนึ่งเนี่ย มันจะรู้ได้ยังไงว่ามีประจุอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น ให้มันไปผลักหรือไปดึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันอยู่ห่างกันในพื้นที่ที่มันว่างเปล่า คำตอบของเรื่องนี้ซ่อนอยู่ในหนึ่งในแนวคิดที่สำคัญที่สุดของโลกฟิสิกส์เลยครับ นั่นก็คือสนามไฟฟ้า ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ประจุไฟฟ้าทุกๆ ตัวเนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่งๆ เฉยๆนะ แต่มันแผ่อิทธิพล หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือออร่าที่เรามองไม่เห็นเนี่ยออกไปรอบๆตัวมันในทุกทิศทางเลย และไอ้เจ้าออร่าที่ว่านี้แหละครับ ที่เราเรียกมันว่าสนามไฟฟ้า ซึ่งถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า เอองงจังเลย ไม่ต้องแปลกใจนะครับ นี่เป็นความรู้สึกที่ปกติมากๆเลย เพราะว่าคอนเซปต์นี้มันเป็นนามธรรมสุดๆ คือมันจับต้องไม่ได้ ก็เลยมักจะทำให้น้องๆ หรือคนที่เพิ่งเรียนรู้เรื่องนี้ครั้งแรกเนี่ยสับสนกันเป็นเรื่องธรรมดาครับ เอาล่ะ งั้นประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ ประจุเนี่ยมันไม่ได้แตะหรือสัมผัสกันโดยตรงผ่านที่ว่างๆนะครับ แต่วิธีที่มันทำงานก็คือตัวมันเองเนี่ยจะสร้างสนามขึ้นมารอบตัวมันก่อน แล้วไอ้สนามนี่แหละที่จะเป็นตัวกลางไปออกแรงกระทำกับประจุตัวอื่นๆ ที่บังเอิญเข้ามาในอาณาเขตของมัน แล้วคำถามคือ เราจะวัดความแรงของไอ้สนามที่มองไม่เห็นเนี่ยได้ยังไง วิธีการก็ง่ายมากๆเลยครับ เราก็แค่ลองเอาประจุทดสอบเล็ก ๆ อีกตัวหนึ่งเนี่ยไปวางไว้ในบริเวณนั้น แล้วก็วัดดูว่ามันโดนผลักหรือโดนดึงแรงแค่ไหน ถ้าโดนแรงมากก็แปลว่าสนามไฟฟ้าตรงจุดนั้นน่ะเข้มข้นมาก แค่นั้นเลย โอเค คำถามที่ตามมาติดๆเลยก็คือ ในเมื่อเรามองไม่เห็นสนามไฟฟ้า แล้วเราจะนึกภาพมันออกได้ยังไง หรือจะวาดมันออกมาให้คนอื่นเข้าใจได้ยังไงล่ะ นักฟิสิกส์เขาก็เลยคิดเครื่องมือสุดฉลาดขึ้นมาครับ เขาเรียกมันว่าเส้นแรงไฟฟ้า ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนกับแผนที่นั่นแหละครับ ที่คอยบอกทั้งทิศทางและความเข้มของสนามไฟฟ้าเลย อ่ะ ดูภาพนี้แล้วจะเข้าใจปั๊บเลย ลองสังเกตทางซ้ายนะครับ จะเห็นว่าเส้นแรงเนี่ยมันพุ่งออกมาจากประจุบวก แล้วก็เข้าไปหาประจุลบ นี่แหละครับคือการแสดงภาพของแรงดึงดูด ทีนี้หันมาดูทางขวาจะเห็นเลยว่าเส้นแรงจากประจุชนิดเดียวกันเนี่ยมันจะเบนออกจากกัน มันไม่มีวันตัดกันเลย ซึ่งนี่ก็คือภาพของแรงผลักนั่นเอง เพราะฉะนั้นกฎพื้นฐานที่ต้องจำให้ได้เลยก็คือ เส้นแรงไฟฟ้าจะพุ่งออกจากประจุบวก และพุ่งเข้าไปหาประจุลบเสมอ ไม่มีข้อยกเว้นครับ
และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า ถ้าสนามไฟฟ้ามันมองไม่เห็น แล้วเส้นที่เราวัดวาดกันขึ้นมาก็เป็นแค่จินตนาการ แล้วตกลงมันมีอยู่จริงหรือเปล่า คือแม้ว่าสนามไฟฟ้าจะเป็นคอนเซปต์ที่เราสร้างขึ้นมา เพื่ออธิบายปรากฏการณ์บางอย่าง แต่แรงที่มันเป็นตัวแทนเนี่ยมันคือของจริงแท้แน่นอนครับ และมันคือพลังที่คอยยึดเหนี่ยวทุกสิ่งทุกอย่างในเอกภพนี้ไว้ด้วยกัน ตั้งแต่อนุภาคที่เล็กที่สุดไปจนถึงกาแล็กซีที่อยู่ไกลสุดขอบฟ้าเลยทีเดียว